ครับ สวัสดีครับ ผม แบงค์ SUPERBOY ครับ
สวัสดีครับโบนัส SUPERBOY ครับ
ถ้าสมมติว่าจะให้แนะนำตัวเองผ่านเพลงหนึ่งเพลงหรือประโยคในเพลง จะให้เป็นเพลงอะไรหรือประโยคอะไร
ครับ ของผมเลือกเป็นเพลงข้างรักครับผม
อืมเพราะว่าคุณข้างรัก
คุณรู้เรื่องคุณ
ไม่เขาให้เป็นประโยคไม่ใช่เหรอ
เพลงก็ได้ไง หรือประโยคในเพลงก็ได้ไง
ข้างรักคือเพลงอะไรอ่ะ
เออร้องร้องร้องยังไง
ร้องยังไง
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไป ครับ
ครับอืมอย่างของผมก็จะเป็นขอผมเป็นผู้ชายกลางๆของคุณได้ไหมเป็นเพลงชายกลางของพี่สแตมครับผม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เอ่ย
ผมเป็นคนผมเป็นชายกลางครับผมเป็นผู้ชายกลางๆไม่ได้มีมากไม่ได้มีน้อยครับผมเป็นคนกลาง
หมายถึงว่าเป็นลูกชายคนที่สองเนี่ย
ๆไม่ใช่ เป็นคนที่เอาแบบว่าฐานะก็ปานกลางแบบไม่ได้จนไม่ได้รวยแล้วก็แบบมีความกลางๆอ่ะของผมเป็นผู้ชายกลางๆคุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
อ่าโอเค
ใช่
เราเคยสัมภาษณ์แบงค์โบไปแล้วรอบนึงทีนี้แบบว่าแฟนๆเรียกร้องมากโดยเฉพาะอยากให้พูดถึงป๊อกตองใน Gen Y ที่เพิ่งจบไปซีซั่นหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ครับผม
รู้สึกว่าจะเป็นแบบอะไรนะ อี พี สุดท้ายเลยที่แบบโอ้โหคนพูดถึงเยอะมากยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ครับผม ก็รู้สึกเอ่อรู้สึกดีมากๆครับที่ที่แบบผลงานที่เผยแพร่ออกไปทุกๆคนชอบแล้วก็เอ่อปลื้มกันนะครับเพราะว่าเราก็กว่าจะได้ฉากใน อี พี สิบสอง ที่ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำการบ้านหนักมากเวิร์กช็อปกันแบบเหนื่อยเลยอะกว่าจะได้ฉากนี้ออกมาแล้วก็ครูต้าไม่ปล่อยง่ายๆมากครับผมก็แบบเคี่ยวเข็นกันไปสุดยอดมากก็ผลตอบรับออกมาก็ดีอย่างนี้ผมก็แบบปลื้มใจอะครับเราก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยเลย
แบงค์ล่ะ
คุณคุณพูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็รู้สึกดีครับก็รู้สึกขอบคุณนะครับที่ผลตอบรับออกมาแล้วทุกคนชอบนะครับ ก็รู้สึกมีพลังครับว่าอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ รู้สึกแบบว่าเราทำเต็มที่อ่ะเราก็พอผลลัพธ์ออกมาดีเราก็ชื่นใจไปด้วยอ่ะ
อืม
อืมใช่ก็รู้สึกว่าแต่ผมยังไม่รู้สึกว่า
ดีที่สุด
ดีที่สุดใช่ก็รู้สึกว่า
ยังรู้สึกว่า
รู้สึกว่าเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับในซีซั่นต่อๆไปนะครับ ก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนติดตาม GenYTheSeries ต่อไปนะครับ ไม่ใช่แค่คู่ปอกตอนแต่เป็นทั้งเรื่องเลยครับผม
ได้ได้เข้าไปแบบเช็ค feedback ไหมใน
เข้าไปเช็คครับ
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ที่เราเข้าไปดูเป็นยังไงบ้างอ่าน
ดูครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ใช่ครับก็ดูแล้วก็รู้สึกดีครับ
อืม
อย่างที่บอกไปก็
ก็รู้สึกว่าเออ คือเราเราสื่อสารอะไรออกไปแล้วคน
กระแสตอบรับดีอ่ะ
เราแบบ
ก็ได้รับ
เราเช็คทวิตเตอร์ตลอดมาเช็คเทรนด์ที่คนพูดถึงเราไหม
เช็คเช็คครับเราก็ดูตลอดเราก็อยากจะรู้ว่าแบบที่เราตั้งใจทำออกไปเนี่ยมันมันจะมีผลลัพธ์ยังไงเพราะว่าบางครั้งอ่ะตอนก่อนที่เราจะถ่ายอ่ะเรารู้สึกว่า
เช็คครับ
เรา เรากลัวด้วยเพราะว่าพอบทมาแรงๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ มันใหม่ มากๆสำหรับเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน touch มัน skin touch กันหนักขนาดเนี้ยมันจะโดนด่าหรือเปล่าเพราะว่า มันก็จะมีเราคิดในแง่ลบๆไว้ก่อนเลยอะครับว่าจะมีคนที่มองว่าแบบ ทำไมต้องขนาดนั้นเลยเหรอถึงแบบ คือคือไม่ได้มีปูกันมาก่อนนะครับแบบว่าปูกันมาน้อยมากอะในในเรื่อง
ใช่
ในซีซั่นแรกของเราอะครับแล้วสุดท้ายมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า โอเคงั้นเราไม่ควรคิดถึงถึงด้านเนี้ยเราก็
ใช่
ก็คือ
ควรแบบ
ทำเต็มที่
ตอนแรกแอบหวั่นใจใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก่อนที่แบบว่า
ครับผม
ตอนที่รู้ใช่ครับตอนที่ได้เห็นฉากนั้นได้เห็น
ซีนนั้นจะออก
อืม
ซีนนั้นที่เราต้องเล่น
เราก็แค่มองว่าหน้าที่เราคืออะไรเราก็ทำเต็มที่ของหน้าที่ของเราแค่นั้นครับ
งั้นถามหน่อยค่ะซีนที่เราชอบที่สุดในซีซั่นหนึ่ง
เอาผมก็ชอบซีนนั้นแหละครับซีน อี พี สิบสองนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นซีนที่เราทำการบ้านหนักที่สุดเป็นซีนที่ยากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นซีนที่กลุ้มใจเยอะที่สุดเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วจะดีจะจะคนชมหรือจะคนด่าแล้วแต่เราตั้งใจทำสุดๆถ้าเกิดเราทำออกมาแล้วตั้งใจทำสุดๆแล้วมันไม่มันไม่ปังมันไม่แบบว่า มันไม่มี power อย่างเงี้ยครับเราก็
ต้องกลับมา
ไม่รู้เหมือนกันเออใช่
นั่งทำการบ้านอีกรอบหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ย
เราก็ต้องคิดใหม่แล้วก็บทเราในซีซั่นสองก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ ใช่ครับก็ต้องดูผลลัพธ์ด้วยครับ
อืม
ของโบนัสล่ะคะชอบซีนไหนมากที่สุด
ซีนซีนเดียวกันครับผมชอบซีนนั้นครับผมไม่ได้ อืมผมรู้สึกว่า เรารู้สึกกับมันมากๆครับรู้สึกว่าเราไปเป็นตัวละครตองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนที่เรา เราแสดงอยู่อะพอห้าสี่สามสองปุ๊บเราเป็นตองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เรารู้สึกว่า มันมันพังทลาย
อะไรบางอย่างในนั้น
มันพังทลายเรื่องของแบบ การ ตัวโดนกันของผู้ชายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเมื่อก่อนมันเราแบบเราจะไม่ไม่ไม่อะไรเงี้ยแต่พอเรามองว่ามันเป็นการแสดงอ่ะมันเป็น
ถ้าเราคือตอง
อืมเราเรารับบทอ่ะเรารับบทนั้นอ่ะเราก็
ถ้าเราคือตองใช่
ก็รู้สึกว่าโอเคเราเราเป็นตัวละครแล้วเรารู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
ก็กลายเป็นตัวละครนะก็คือเราเข้าไปอยู่ในตัวละครแล้วตอนนั้นใช่
อืมมันก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นฉากที่ เหมือนเหมือนไม่มีตัวเราอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะเหมือนเราเป็นแค่
คนที่ดูอยู่อืม
ร่างที่ ที่ให้ตองเข้ามาผ่านเป็นเราอะไรเงี้ย รู้สึก
นี่คุณเป็นร่างทรงเหรอเนี่ย
อ่ะโอเคงั้นถามหน่อยสิคะว่าสิ่งที่ชอบในตัวป๊อกตอง คืออะไร
อืม
อย่างเราอะสวมบทเป็นตองใช่ไหมอ่าตองตายเนี่ยเราชอบอะไรในตัวของตอง
ของผม ใช่ผม ครับ ผมผมชอบความ ความรักของเขาอะครับเป็นความรักที่ ที่บริสุทธิ์อะครับเขารู้เขาเป็นคนที่รักใครแล้วก็ ถึงเขาจะปากแข็งก็จริงอะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาพยายามอยากจะให้คนที่เขารักอะ ได้ในสิ่งที่ดีที่สุด ใช่แล้วผมผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ ที่น่าศรัทธามากๆอะไรเงี้ย
ถามในตัวป๊อกก็คือผมก็ชอบ ชอบในความที่ ป๊อกเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรก็ทำจริงจังนะครับอย่างเช่นการรักใครสักคนหนึ่งนะครับตัวป๊อกเองก็จะทุ่มเททุกอย่าง ในการเข้าไปจีบเขาในการที่จะแสดงความรู้สึกให้เขาได้รู้ว่า เราเนี่ยชอบเขานะเรา คุณช่วยตอบหน่อยได้ไหมที่มันมีเรื่องมีประเด็นเพราะว่า เขาไม่ยอมบอกเราสักทีว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเราใช่ครับทั้งที่เราแบบชัดเจนทุกอย่างเราแบบ ทั้งส่งสายตาทั้ง ชวนทั้งแบบเราพูดแบบตรงๆแสดงออกทั้งหน้าทั้งการกระทำใช่ครับผมเป็นคนชอบที่เขาเป็นคน ตรงๆอะครับมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องวางแผนเยอะ
หมายถึงตอง
ชอบหมายถึงป๊อก
อ๋อหมายถึงปอง
ก็คือแบบอ่ะก็ในตัวป๊อกชอบคุณเขาก็เข้าไปจีบคุณเขาก็เข้าไปแล้วเขาไม่เขาไม่ได้ไปยุ่งกับคนอื่นเลย
อ๋อ โอเค
อยู่กับเพื่อนเขาก็ปกติเขาก็ไม่มีอะไรแต่พออยู่กับตองปุ๊บเขาก็
อืมอืม เป็นตัวเอง
มุ่งใช่
โอเคทีนี้ค่ะมีความคาดหวังอะไรบ้างในซีซั่นสอง
ครับผมก็คาดหวัง
อืม
ว่าในเรื่องในเนื้อเรื่องของป๊อกตองจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีบทบาทมากขึ้นได้ออกมาให้แฟนๆได้ดูมากขึ้นนะครับ
ครับก็ผมก็คาดหวังว่า
อืมพี่
ในบทบาทของป๊อกตองอะครับจะได้ไขปริศนาหลายๆอย่างที่คนยังคาใจกันอยู่ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันจะอยากจะให้ลง detail ของเรื่องอาจจะเป็นของแสนดีด้วยที่ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะให้เนื้อเรื่องมันเอ่อได้คลายปมหลายๆข้อที่ ส่วนตัวผมด้วยครับที่อยากรู้อะไรเงี้ยเราก็อยากรู้แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้รับรู้
อ่าเดี๋ยวก็รอติดตาม
ใน detail ตรงนี้
ครับผม
ได้ข่าวว่าตอนเนี้ยคือยอด follow ไอ จี เราสองคนแบบโอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมาก
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆคลับนะครับที่ ชื่นชอบนะครับแล้วก็เข้ามาติดตาม support พวกเรานะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ก็อืมอ่ะ
อืม เรียกว่าฉากเดียว <laughs> ฉากเดียวเปลี่ยนหน้าไอจีผมไปเลย
เออ อยู่อยู่อยู่มาทั้งเรื่องนี่ขึ้นแบบนิดๆหน่อยๆเออขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่พอฉากเดียวเท่านั้นแหละ
ขึ้นมาละร้อยสองร้อย ฉากเดียวหลังซีสองสอง
ก็ต้องขอบคุณซีนนี้เลย
ครับผม
<laughs> ใช่ครับก็
นะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณซีนนี้นะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ที่ที่ชอบผลงานของเรานะครับแล้วก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดต่อๆไปเรื่อยๆครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่
ก็อาจจะเพราะเราแบบถ่ายทอดซีนนี้ออกมาได้ดีคนก็เลยชื่นชมกันเยอะเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ทีนี้ถามถึงชื่อแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เรามีชื่อแฟน
ใช่ครับก็คือชื่อด้อมสองห้าครับด้อมยี่สิบห้านั่นเอง
ครับผม
ที่มาคืออะไรคือพี่สงสัยมากเลยตอนยี่สิบห้า
ครับผมก็คือเหตุเกิดจากผมไปเตะบอลนะครับแล้วผมใส่เสื้อเบอร์เดียวกันซึ่งการเลือกเบอร์นี้ก็คือ เลข ซึ่งก็คือเลขสองห้าเนี่ยนะครับก็คือวันเกิดของพวกเรานะครับมันตรงกัน
อืม
คือวันเดียวกันคือเราเกิดวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
เกิดวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันเลย
ใช่แล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขสองห้าครับเช่นแบบว่าแฟนคลับกลุ่มแรก ๆ ที่เข้ามาติดตามเราเข้ามาปั่นเทรนเข้ามาอะไรเงี้ยจนแบบติดอันดับเทรนทวิตอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็มีกันแค่ยี่สิบห้าคนนะครับผม
โอ้จริงเหรอ
ช่วงแรกใช่ตอนนี้ก็เยอะขึ้นมาก
ใช่
ๆ แล้วครับผม
งวดนี้จะออกมาที่ขอเลขนี้ไปเล่นได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถ้าเกิดโดนกินก็โทษผมไม่ได้นะฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
แต่ถ้าถูกก็ไม่แบ่งใช่ไหม
อ่ะโทษไม่ไม่เป็นไรครับผม
ถ้าถูกก็อาจจะเป็นเออข้าวสักสองมื้อประมาณนั้นครับผม
อะไร
โอเคเออน่ารักที่มาน่ารักดีทีนี้ผลงานในปีนี้นอกจากเดี๋ยว Gen Y ซีซั่นสองเนาะ
<laughs> ครับผม
เราจะมีอะไรอีกบ้าง
ก็จะมีรักวุ่นวายในรถแซบครับผมวัดซับแมนนะฮะ
ในรถแซ่บอืม ใช่ครับ
วัดแซบแมนดิ
อืมก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นครับผมเพราะเราจะเป็นอีกหนึ่งคู่ในเรื่องเนี่ยจะมีสองคู่
อืม อืม
บทเป็นอะไรคะ
อ่าของของผมเนี่ยรับบทเป็นเต็งหนึ่งครับเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามล้านหลักล้านเลยครับผม
อืมทำช่องเกี่ยวกับอะไรทำช่องเกี่ยวกับอะไร
ใช่เป็น เกี่ยวกับรีวิวอาหาร
อ่า
อ่า
ผมก็รับบทเป็นมะยมนะครับก็เป็นเชฟนะครับมือดีนะครับผมก็ทำอาหารแล้วเขาก็มารีวิวเนี่ยแหละครับ
ครับผม เป็นเชฟมือหนึ่ง
ไม่ถึงกับมือหนึ่งหรอกแต่มือดีแล้วกันเอาเป็นว่ามือดีแบบเซียนอยู่อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะเข้ามาจะเอกกับผมนั่นแหละครับ
อืม รีวิว ผมก็ไปรีวิวอาหารร้านที่โรงแรมที่เขาทำอย่างเงี้ยครับผม
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ใช่ประมาณนั้น
ก็แสดงว่าเรื่องนี้ในซีรีส์เรื่องนี้เราโตขึ้นกว่าเรื่อง
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องในเรื่องนี้เรารับบทเป็นวัยทำงานแล้ว
อืมกระโดด
ใช่ครับ
อืม
ข้ามไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วนี่คือเรามีเวิร์กช็อปหรือเป็นอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างคะ
ตอนนี้เวิร์กช็อปเสร็จเวิร์กช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังรอเปิดกล้องวันที่สิบเก้า
นี้
เอ่อใช่สิบเก้านี้
character เราเป็นยังไงกันบ้างอะคะ
อย่าง character ของผมก็มันจะยากตรงที่ character ของผมนะครับมันจะยากตรงที่เอ่อการอยู่หน้ากล้องเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยคือมันยากตรงที่เราไม่สามารถมีประสบการณ์โดยตรงได้อะเราไม่ได้มีคนที่ sub เราหนึ่งล้านคนอะ
คือเหมือนแบบมันห่างไกลจากชีวิตจริงเรานิดนึงอะไร
ใช่ครับผมเราไม่มีความที่เราจะมีความรู้สึกจริงที่เกิด
มันเป็นคนดัง
เออประสบการณ์เออประมาณนั้นเราไม่เคยมีเราก็เลยรู้สึกว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องเขาจะเป็นยังไงนะยูทูบเบอร์แบบนั้นเราก็เลยแบบไปเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองเลย
นะ
ตอนนี้ก็
ต้องถามหน่อยละ
ฝากด้วยนะครับโบนัสยิ้ม Channel นะครับตอนนี้
ครับผม
เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
อ่ะ
ครับส่วนตัวมะยมก็เป็นเชฟนะครับเป็นเชฟมือดีในโรงแรม
แล้วของเราล่ะคะ
โรงแรมหนึ่งนะครับ ครับผมก็จะมีความคล้ายๆป๊อกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆป๊อกวัยโต
คุณก็เลยไปสมัครเป็นเชฟที่โรงแรมเลยอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงความรู้สึก
ไม่ครับ
ลงทุนไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ครับ
อ๋อไม่
ปกติก็ยังทอดไข่เจียวอยู่นะฮะแค่ทำให้มันดูช่ำขึ้นคล่องแคล่วขึ้น
อ๋อก็
ช่ำขึ้นคือเลย
ให้ดู ช่ำ
ช่ำชอง
ช่ำชอง
ช่ำชองชำนาญเงี้ยครับ
สั้นๆสั้นๆ
ใช่ก็คือก็คือแบบว่าทำอาหารกินเองบ้าง มีโอกาสก็จะทำกินเองแล้วก็ต้อง
อืม
มีโอกาสทำให้คนข้างๆกินหรือยัง
ยังเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังกินเองก็ท้องเสียอยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อืมอย่าพึ่งเลยครับผม กินเยอะๆเป็น
ครับ
ยาระบายเอ้ยกินน้อยเป็นยาระบายกินมากๆเป็นยาถ่าย
ใช่
โอเค
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู ตอนนี้ค่ะเออเราจะได้ดูประมาณเมื่อไหร่เอ่ยพอรู้ยังมีแผน
ก็น่าจะปลายปีไหม
ไม่ประมาณกลางปีครับ
กลางปีนี้
กลางปีนี้ใช่ เขาบอกว่า
โอเค
ก็อีกสักสองสามเดือนก็กลางปี
ประมาณกลางปีนี้ครับ สองสามเดือนใช่ถ่ายมาสองสามเดือน
คือถ่ายคือถ่ายเสร็จปล่อยเลย
ใช่รออะไรอ่ะปล่อยเลย
โอเค ได้เอาได้ดิ ได้ดิ
เพราะปลายปีเดี๋ยว Gen Y อีกไงมันจะซ้อนกัน
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย
อ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูถึงตอนนั้นอ่ะบางทีแบงค์อาจจะแบบว่าคล่องแล้วทำอาหาร
อืม
ใช่ ถึงตอนนั้น
ยากครับผมว่ายาก
ถึงตอนนั้นกินเราไม่ถ่ายท้องแล้ว แต่ท้องผูแทน
เออ ดีขึ้นนิดนึงใช่ไหมดีไหมอ่าโอเคเมื่อกี้พูดถึงบล็อกที่เราทำเป็นของน้องโบนัสเลย
ครับผม ใช่ก็จะมีช่องคู่ด้วยครับช่องอ่า
อ๋อมีช่องคู่ด้วย
ใช่คุณผู้ชาย
มีช่องเดียว
Channel
ใช่ครับผม
เอ่อของเขาจะเป็นช่องโบนัสยิ้มครับผมของผมชื่อช่องคุณผู้ชาย
ใช่
Channel ครับผม
เอาของโบนัสก่อนคอนเซ็ปต์ช่องคืออะไรคะ
อืม
คอนเซปต์ช่องคือถ่ายไปเรื่อยครับอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายครับผม
เป็นชีวิตประจำวัน
เอาไม่ใช่ <laughs> ก็จะมีทั้ง vlog ที่เวลาเรามาทำงานครับผมเราผมก็จะถ่ายตั้งแต่เช้าเลยว่าแบบ เอ่อ one day with bonus อะไรเงี้ยผมก็จะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยผม
เป็นแนวชีวิตประจำวันอ่ะ
ใช่แล้วก็จะ
อืม
อยากทำให้มันคล้ายๆเต็งหนึ่งเหมือนกันครับที่แบบว่ารีวิวอาหารอะไรเงี้ยแต่ก็
ก็ต้องจัดเป็นรายการแยกไง
ยากมากๆใช่ก็ต้องแยกไปอีกครับผม
ใช่
ส่วนช่องคู่อะ
ครับช่องคู่ของผมก็ส่วนใหญ่เออชื่อที่จริงชื่อช่องจะทำเป็นคอนเซปต์คุณผู้ชายของหวานนะครับก็คือ
อืม
เราเนี่ยจะพาเที่ยวพานู่นพานี่เรื่อยเปื่อยนะครับแต่ว่าจะจบแล้วก็คือมาสรุปว่าวันนี้เราทำอะไรกันไปก็มาคุยอัปเดตงานกันด้วยการนั่งกินของหวานคุยกันครับ
อ่าอันนี้เพิ่งออ่
ใช
กไปกี่กี่กี่เทปนะคะ
มีสอง อี พี ครับผมตอนนี้มีสอง อี พี ครับผู้ติดตาม แปดพัน แล้วก็ฝาก เข้าไป Subscribe กันได้นะครับเข้าไปถูกใจกันได้นะฮะ
โอเค งั้นแสดงว่าของโบนัสเนี่ยก็คือมาเดี่ยว
ครับ
อ่ายังไม่เคยมีน้องแบงค์ไปแจม
ยังครับเดี๋ยว
แต่ว่า
แจมตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะแจมตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะ
อ๋อ จริงๆแล้วมีมีน้องในในทุกคลิปอยู่แล้วครับแต่
อ่า
ใช่ใช่
แต่แค่ไม่แค่ไม่ได้เชิญเราจริงจัง
แต่ว่าแต่ช่อง ช่องนี้คือมาคู่
ใช่ครับมาคู่แต่ว่าก็อาจจะมีเดี่ยวบ้างในอนาคตก็ต้องแพลนกันต่อไปครับ
อื อืมโอเคเดี๋ยวเราติดตามดูนะคะ
ครับ
อ่านอกจากนั้นแล้วอะค่ะปีนี้มีอะไรอีก
จริงๆแล้วเรามีโปรเจกต์ลับกันอยู่ครับผมแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้
เอ้ย แต่ว่าจะบอกเราวันนี้แหละนะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
ไม่ได้ครับเพราะเพราะว่า
ลับสุดยอดมาก
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้ทำโปรเจกต์นั้นหรือเปล่า
เฮ้ยคุณ spoil ไม่ได้
ทำไมอะมัน
ก็ยังไม่ได้บอกไง
เออ
มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไงอะ
ก็ไม่ได้บอกไง ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผม
ครับผม
มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักนะ
ใช่ ว่าเขาจะเลือกเราไปทำโปรเจกต์นั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยคุณ spoil แล้วคุณ spoil แล้ว
spoil อะไร spoil อะไร
spoil แล้ว
ก็เลยบอกไม่ได้ไงถ้าเกิดบอกไปแล้วสุดท้ายโปรเจกต์ออกมาไม่มีเราอย่างเงี้ยเออขาย
อ๋อ
แล้วก็บอกก่อนเพราะว่าเฮ้ย
ขี้หน้าเลยนะ
on ไปแล้วนะต้องมีแล้วเหรอพี่นึกออกปะ
อืมไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเรารอดูซิว่าจะเป็นอะไรแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเราอยากจะทำอะไรไหมมีอะไรที่เราอยากจะทำในวงการเราบ้างสำหรับปีเนี้ย
ครับผม อยากจะทำอะไรหรือเปล่า
สำหรับปีนี้จริงๆแล้วผมก็ในเรื่องของเพลงเนาะเรื่องของแบบการเป็นศิลปินก็อยากจะคือเรามาประกวด SUPERBOY ครับเราก็อยากจะเป็นแบบวง
เป็นรายการบอยแบนด์
เออประมาณนั้นอยู่แล้วครับผมเราก็อยากจะมี part นั้นที่จริงจังมากขึ้นครับผมกลับไปมี passion ในการเรียนเต้นในการเรียนร้องอีกครั้งหนึ่งครับผม
นี่ก็อยากฟังสองคนนี้ร้องเพลงนะเขาว่าสองคนนี้ร้องเพลงเพราะ
ครับผม
อืมครับผม
นะครับก็ไว้เป็นโอกาสหน้าจะร้องให้ฟังนะครับ
ผม
ทำไมโอกาส
ใช่
ไว้น่าจะมีโอกาส
นี้ไม่ได้ล่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้เรียนนะ
แน่
<laughs> ก็นั่นแหละครับเหมือนกันครับก็อยากจะเป็นเอ่อเป็นวงบอยแบนด์ที่เต็มตัวจริงจัง
ๆอืม
ใช่ครับก็ passion ยังเหมือนเดิมครับ
ใช่ยังไงก็รอติดตามครับ
แล้วถ้าเพลงนี้เราจะเป็นจะเป็นเพลงสไตล์ไหนอะคะสองคนอยากร้องเพลงสไตล์ไหน dance dance หรือว่าเป็น
ผมผมก็อยากได้แนว T-pop K-pop T-pop K-pop เนี่ยนะฮะเพลงป๊อปมากกว่าอย่างเงี้ยเต้นเต้นร้องร้องอะไรเงี้ยครับให้สนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม แบบเต้นหนักๆใช่
อืมโอเคเมื่อกี้บนเวทีเห็นมีคนทำป้ายมา
ครับผม
<laughs> ครับผม
ป้ายเขียนว่าอะไรนะ
ครับแบงค์โบครับ
แค่นั้นเหรอ
แล้วอีกป้ายหนึ่งอะไรอ่ะ
ครับแบงค์โบเป็นแฟนกันครับใช่
ครับผม
ป้ายนี้มาจากไหน
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็มาจากแฟนคลับด้อมยี่สิบห้าเรานี่แหละเออ
หรอแล้วทำไมเขาถึงทำอ่ะ
เอาเขาก็ทำให้เราไง
อ๋อจิ้นจิ้นอะไรเงี้ยผมเขาก็จิ้นจิ้นกันไป
ก็น่ารัก
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับที่ทำให้นะครับน่ารักมาก
ก็น่ารักครับน่ารัก
โอเคเขาบอกว่า
ๆเอ้ย
เอางี้ดีกว่าเสียงดังขนาดนี้แล้วถามถึงเรื่องแฟนมีต
ครับผม
อะไรนะวายราวายไลฟ์
ไวรัสไวรักนะฮะ
อ่าไว้แล้ว
คอนเสิร์ตใช่ไหมคะเป็นคอนเสิร์ต
อ่าแล้วในแล้วในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะเราจะได้เจออะไรบ้าง
ได้เจอทุกๆคนในค่าย Star Hunter Entertainment เลยครับผม
ครับผม ทั้งพี่ๆ บี เค ซี ทั้ง Superboy Hunter Record มาหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
พลาดไม่ได้เลยแล้วเราสองคนเตรียมตัวอะไรบ้าง
พลาดไม่ได้ ครับ
ก็เตรียมตัว
เตรียมตัวอะไรบ้าง
ฟิตซ้อมเนาะก็ฟิตเรื่อง
ใช่ เราก็ต้องมีร้อง
ใช่มันต้องมีร้องมีเต้นที่หนักอ่ะผมว่าหนักแน่นอนใช่เพราะ
มีเต้นอยู่แล้ว ใช่
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าอ่ะ
เอ่อมีตอนนี้มีเป็นที่บอกได้นะครับก็จะมีการกินอาหาร
อันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วทุกคนรู้
เอาเหรอฮะรู้รู้กันหมดแล้วเหรอฮะ เมื่อกี้เขากรี๊ดเลยนะครับแปลว่าเขาไม่รู้
ผมคิดว่าน่าจะมีโชว์คู่อันนี้คิดเองอันนี้ผมไม่รู้
ไม่ผมว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามผู้ใหญ่ก่อน
ก็ไปรอเซอร์ไพรส์วันนั้น
ใช่เพราะผมก็ยังผมก็ต้องอาจจะเซอร์ไพรส์เองด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ใช่
อ่าทีนี้เขาบอกเขาบอกว่าพี่โบนัสชอบดุน้อง
ครับ
จริงครับ
มีเสียงกระซิบกระซิบมาจริงหรือเปล่าโบนัส
จริงครับอ่ะคุณพูดคุณพูดคุณพูด
ครับ
ทำไมทำไมต้องดุน้องด้วย
น้องชอบเอ่อ
น้องดื้อเหรอ
ชอบ blank นะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังๆชอบ blank แบบว่าเขาจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับก็จะแบบไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ก็แบบแบงค์อะไรเงี้ยแบบว่ากลับมาอะไรเงี้ยผมก็พยายามแบบเรียกสติกลับมา
อ่า
เพื่อให้แบบอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับไม่ไม่จริงครับที่เขาพูดมามันเป็นเรื่องที่เขาคิดไปเองเท่านั้นเลยครับคือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองนะครับแต่เขาเป็นคนสองบุคลิกมากๆครับผมเขาอยู่ดีก็บทโหดอยู่ดีก็โหดมากๆเลยแล้วผมก็แล้วผมก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรวะแล้วเขาก็หันกลับมาปุ๊บเขาก็แบบเฮ้ยแบงค์นี่นี่นี่กลายเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยผมก็แบบเอ้ยตามอารมณ์เขาไม่ทันผมก็งงเขาไปหมดเลยผมก็ต้องแบงค์สิเพราะผมตามอารมณ์คือหันมาแบบเฮ้ยแบงค์จริงจังหน่อยดิวะแล้วพอหันมาเออก็ได้พี่เฮ้ยนี่นี่นี่ TikTok อันนี้น่าเล่น
คืออะไรอ่ะใช่ไหม
มันใช่มันเป็นแบบเหมือนแบบว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ยังจริงจังยังโกรธอยู่เลยยังดุเราอยู่เลยแล้วก็
เวอร์เวอร์ เวอร์คนบ้าอะไรเป็นขนาดนั้น
อยู่ดีๆก็มาเลย คุณนั่นแหละคุณน่ะสังเกตตัวเองทุกถามทุกคนได้ถามพี่บิ๊กได้เนี่ยถาม เอ อาร์ ได้เลย
อ่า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 
โอเค
อ่าอ่าครับ
เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะดุน้องอีกไหม
มันก็แล้วแต่เคสอะครับถ้าถ้าเขายังแบงค์อยู่ก็ผมก็เป็นเหมือนเดิมอะครับ
เขาดุแล้วเขาก็จำไม่ได้หรอกครับเขาก็จะชอบบอกว่าพูดตอนไหนผมพูดตอนไหนผมดุคุณตอนไหนเงี้ย
ครับ
โอเคค่ะค่ะก่อนที่น้องจะไปไกลกว่านี้นะคะนอกจาก TikTok แล้วที่เราเป็นอะไรนะคู่คู่จิ้นจาก TikTok เลยใช่ไหมมีอะไรที่เราคุยกันได้ทั้งวันเรื่องอะไรที่เราจะคุยกันได้ทั้งวันอีกนอกจาก TikTok
เรื่องเอ่อก็เรื่องเพลงใน TikTok อะแล้วก็แบบพวก K-pop
ใช่ครับใช่ก็เรื่องเต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเต้นถ้าไม่ได้เป็นพวก
อืม
TikTok ก็จะเป็นเรื่องเต้นแบบว่าเอ้ยเพลงเพลงนี้ใหม่เพลงนี้ของ
เกม
K-pop ออกใหม่เอ้ยน่าน่าเอามาเต้นกันอะไรเงี้ยเอ้ยอยากเรียนท่าฟังเพลงอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็อาจจะเป็น เกม
เกมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ชอบเหมือนกัน
ครับผมใช่
ใช่ครับผม
งั้นเอางี้เลยสิอยากให้แนะนำเพลง K-pop ให้คนละหนึ่งเพลงให้แฟนๆเพลงอะไรดี
อ่าได้ครับ อ่ะคุณก่อน
ของผมเพลงอืมของใคร เอ็กโซ ครับผม
อ๋อไคโซ
อืมมันมันเพลงอย่างนี้
สักนิดมาสักนิดมาเออชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอืม
มันเป็น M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  แล้วก็ H อะไรเงี้ยครับผม
เพลงอืมอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
โอเค
ใช่ครับผม
ทำไมถึงอยากแนะนำเพลงนี้คะ
ผมว่ามันเซ็กซี่มากครับเวลาเขาเต้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหขนาดเราเป็นผู้ชายเรายังรู้สึกว่าแบบเซ็กซี่ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็คงแบบระทวยอ่ะ
อืม
อืม
ครับผมของผมก็แนะนำเป็นเพลง Make a Wish ของ เอ็น ซี ที ครับ
อ่า
ใช่
เออ
อ่า
โอ้กำลังหลังกล้องก็คือยิ้มกันนะฮะ
ใช่ผมชอบผมชอบผมชอบครับเพราะว่า production ดีด้วยแล้วก็ อ่า production ดีแล้วก็ performance ดีเพลงดีมันดีไปหมดเลยครับผมก็ชื่นชอบครับชื่นชอบแล้วผมก็เต้นตามไม่ค่อยจะได้ด้วยมันก็เท่ดีครับผมเห็นเขาเต้นแล้วมันเท่ดีผมก็อยากจะเต้นตามนะครับ
อ่า
ใช่ลองไปหาฟังกันได้ครับผม Make a Wish ครับ
โอเคอ่ะทีนี้อยากจะให้เราบอกอะไรก็ได้หนึ่งประโยคกับอีกคนหนึ่งใครจะบอกก่อนดี
ครับผมก่อนก็ได้
อ่ะ
ใจร่มร่มนะพี่นะ
โอเค
โอเค
สู้ไปด้วยกันในน้อง
อ่า
โอเค
โอเค
ครับผม
งั้นก็ฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะ
ครับผมก็เอาตัวผมก่อนละกันผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอย support ทั้งแบงค์โบแล้วก็ SUPERBOY แล้วก็พี่ๆ บี เค ซี นะครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ติดตามผลงานเรามาโดยตลอดก็ยังอยากให้ทุกคนนะครับติดตามเราต่อไปนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะพัฒนาตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันแบบเต็มที่เต็มอิ่มไปเลย
ใช่ครับผมก็อ่าอาจจะมีเว้นว่างในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาทำให้ทุกคนแบบว่าอาจจะห่างหายกันไปครับผมก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานเร็วๆนี้ก็ติดตามกันได้แน่นอนครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับหลายๆคนที่เข้ามานะครับผม
อ่า เป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ
เป็นครอบส่วนหนึ่งในครอบครัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครอบครัวของเรานะครับก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นนะครับไม่ต้องตีกันนะฮะอยู่ในด้อมนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับที่บางทีไม่พอใจพวกเรานะครับแต่งั้นเราก็
ครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดไปนะครับก็ต้องขอโทษทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็อย่าถือสาพวกเราเลยเนาะเราก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ
อืม ผมก็อยู่เป็นกำลังใจผมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการทำงานเหมือนกันนะครับในการทำหน้าที่ต่างๆ
ฮะ อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ไปนานๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายนะคะให้ฝากผลงานทั้งหมดของปีนี้เลยค่ะ
ครับผมก็ฝากอ่า
ครับผม
What's Up Man นะครับผมอ่ารักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับเป็นผลงานอ่าที่พวกเราสองคนมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ครับ
พัดมา
แล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่ Star Hunter เนี่ย X กับกันตนาครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็มี
ครับผม
Gen Y เดี๋ยวซีรีส์ซีซั่นสองนะครับอ่าห้ามเรื่องนี้ห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดเลย
แน่นอนครับผมปลายปีได้ดูแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเรา SUPERBOY ทุกๆคนนะครับฝากตาม Star Hunter เลย
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปกดบัตรกันนะครับ
บัตรคอนเสิร์ตนะครับผม
อืม Gen Y นะครับผม
ครับ
Present
วัยร้ายวัยรัก
ถูกต้องนะครับแล้วก็ไปเจอกันมากๆนะครับผมเจอกัน
เจอกันมากๆเจอกันเยอะๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไปนี่ถือว่าพลาดนะถือว่าพลาดนะเจอพวกเรา
ขนไปทั้งค่ายอืม ขนไปทั้งค่ายอ่ะทุกคน
ใช่ไปทางค่ายเจอทุกคนแน่นอนนะครับ
ไงเจอกันนะคร
เจัอกันนะครับ
บ